Rage on that beat, going crazy.
เริ่มต้นที่ 2,000 เพชรครับ 10 ใบ การันตี 200 นะ 40,000 หรือเปล่าอ่ะ มาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว ครั้งที่2 40,000 เพชร เอาเรื่องนะ เสียงอะไรอ่ะ เอ้า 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 <laughs> เอ้า เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว คอนเทนต์เราจบแล้วเหรอ เราจบแล้วเหรอ <laughs> เดี๋ยว เฮ้ย ทำไมเซิร์ฟไทยเราไม่ได้แบบนี้วะ ตอนที่เราไปสุ่มขี้เมฆก็ไม่ได้แบบนี้วะ โอ้ ขี้เมฆจริงๆแม่ง เดี๋ยว กี่ดอกวะ 1 2 3 4 5 5 ดอกใช่ไหม เดี๋ยวเราขอไปดูของในกระเป๋าหน่อยดิ เชี่ย 5 ดอก เออ เดี๋ยว